สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้วสิพามาเบิ่งผักมันงามไวเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านไป 3 มื้อพี่น้อง มึงเนี่ย สิพอตัดขายแล้วมึงเนี่ย คราวเดียวใส่ปุ๋ยน้ำอันสูตรรวมล่ะ สูตร เดี๋ยวมึงเนี่ย ตกใจเนาะ มาเบิ่งเพราะว่าฝนตกบ่ได้มาหดเนาะ
ปาด ผักนี่ยังมองงามไวแท้ เอามันพอตัดแล้วตัวนี้
นี่มันเริ่มออกดอก พอตัดแล้วพี่น้อง
พอตัดพอกินแล้วเด้นี่
ตัวนั้นเพิ่งอันหดเทื่อเดียวนะ
ตัวนั้นเพิ่งหดเทื่อเดียว หดไปได้มื้อสองมื้อแล้ว สองมื้อ
สองมื้อ
ตัวนี้หด
ตัวนี้ได้สาม
สามมื้อสี่มื้อแล้วล่ะ
สามมื้อสี่มื้อ
นี่ นี่ ปุ๋ยน้ำตัวนี้พี่น้องนี่
นี่ล่ะ ปุ๋ยน้ำอันนี้ล่ะยายแก้ว นี่ละ สูตรรวม สูตรรวม
นี่ดิ โอ้ ผักขึ้นเร็วขนาดนี้วะ
เนี่ยยายแก้วก็ใส่อันนี้ล่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยตลาดแม้แต่เม็ดเดียวเนาะ
ขึ้นไว ขึ้นไว
ขึ้นไวเนาะ ไปเบิ่งคะน้าบัดนี้ คะน้าก็
ตามไป
คะน้าก็ได้หดพร้อมกันบ่คะน้า
หดพร้อมก็หดหลังอยู่
หดหลังเนาะ
หด
คะน้าหดหลังพี่น้อง หดนำหลัง
โอ้ย ผักหอมพุ้นน่ะ กินบ่ทันเลย
ผักหอมพุ้นน่ะ เมื่อนี้คืออยู่พุ้นผักหอมมึง อันนี้หดนำหลังเนาะ
เห็นบ่ ต้นใหญ่เลยเห็นบ่นี่
แม่น หดนำหลังกำลังงามเนาะ กำลังสิงาม หญ้าก็ขึ้นพุ้น เบิ่งเบี้ยผักหอมพี่น้อง ลกถิ่มแล้วยังขึ้นไง
ผักหอมขึ้นอีกแล้ว
กว่า งามแท้พุ้น
จะได้กินผักหอมนี่แหละแท้
<laughs> พุ้นผักหอมอยู่กระถางก็งามเลยพี่น้องพุ้น
อ้าว มีแต่อันงามๆ มาเลย ถืกฝนใหม่ ถืกปุ๋ยน้ำ
ถืกปุ๋ยสูตรรวมเนาะ งามทุกอย่าง
ไป ไป
สวยบ่พี่น้อง แม่พุ้นล่ะ เบิ่งผักหอมดูพุ้นล่ะ ป๊าดติโทพุ้นล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ตื่นสวย มื้อนี้ตื่นสวยเนาะ ยายแก้วตื่นสวย สิได้ <laughs> หดแหน่จักเล็กจักน้อยก็สิไปเฮ็ดเวียกทางอื่นเนาะ เดี๋ยวยายแก้วสิไปเกลือหมาเกลือแมวไปนั่นซะก่อน ไปล้างห้องน้ำ ไปทำความสะอาดทางโซนพุ้นก่อน จั่งสิได้มาหดเนาะ ก่อนสิหดเฮาก็มาพาพี่น้องเบิ่งผักหอม เห็นบ่ หอมในกระถางยายแก้วปลูกไว้นี่ แป๊บเดียวหนึ่งพี่น้อง นั่น งามเบิดเลย นี่กินไปจนฮอดเดือน 9 พุ้นละ กินไปตลอดเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ ดอกไม้ก็สวยแล้วพี่น้อง เห็นบ่ ดอกไม้ยายแก้วปลูกไว้น่ะ เห็นนะ ย่านแต่มันสูงท่วมผักหอมหั้นแหละเดี๋ยวนี้ ก็เลยบ่ใส่ปุ๋ยน้ำเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิใหญ่ขึ้นเรื่อยได้ดอกไม้ เพีย ทางนี้ก็กำลังออกดอก เบิ่งผักหอมดูพุ้นน่ะ ขนาดลกถิ่มแล้วพี่น้อง ใหญ่เต็มนะ อ่อนซอนเนาะ ไปเบิ่งดอกไม้ที่ยายแก้วปลูกไว้ ยายแก้วก็ปลูกอีกแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าเบี้ยมันขึ้นเนาะ นี่ก็เป็นคือบ้านน้อยยายแก้วเนาะ ผ้าม่าน <laughs> ผ้าม่านคนจนเนาะ <laughs> มันผ้าม่านคนรวย
อาหารตอนเช้ายายแก้วพี่น้อง
โอ้ย บ่
แมงมัน แมงมัน
บ้านคนจน ผ้าม่านบ้านคนจนเนาะ หน้าบ้านนี่สิมีมะเขือเทศเนาะพี่น้อง มะเขือเทศเต็ม
บ่ทันเลยเก็บเฮ็ดปุ๋ยอยู่
ไง เนี่ย ยายแก้วก็ปลูกดอกไม้หน้าบ้าน นี่เป็นคือหน้าบ้านยายแก้วนี่ เนี่ย อันไปเบิ่งอันปลูกใหม่นี่ พู้น แฮงสวยพี่น้อง พู้น ราติโท สวยไหม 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 แมงจีนูนก็กินใบเพิ่นเนาะ น่ะ สวยมาก ยายแก้วภูมิใจในเจ้าของปลูกเนาะ ว่า ผู้ใดอยากปลูกขายก็ปลูกขายได้เด้อพี่น้อง ว่า พู้น
เร็วเร็ว หนักหนัก สวยสวยสวย
เอาลงไว้ตัว หนักก็ได้
สวยสวย โอ้
แต่กระถางนี่ก็ 70 บาทพี่น้อง แต่กระถางเนาะๆ
กระถางเปล่า
กระถางเปล่าๆ 70 บาทเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นกระถางปูนเนาะ กระถางเพิ่นหล่อเนาะ เนี่ย ดอกไม้ยายแก้ว ตัวนี้ก็ปลูกใหม่นี่ ก่อนสิ
มีแต่ดอกใบบ่มี
ก่อน งาม ยายแก้วภูมิใจในเจ้าของปลูกดอกไม้
มีแต่ดอกบ่มีใบเลย
ตัวนี้เป็นแฮงคัก
มีแต่ดอกบ่มีใบ
มีแต่ดอกบ่มีใบอันนี้ <laughs> ปานดอกไม้ปลอมพี่น้อง เนี่ย ซุมปลูกใหม่เถอะเบิ่ง
กำลังขึ้น
มาดึงเครือออกให้แน่นี่ พุ้นน่ะ
แม่นหญ้าขึ้นพี่น้อง ผักบุ้งก็ขึ้น
แม่น นี่ ซุมปลูกใหม่เด้อ ดอกสีแดงก็มีเนี่ย เนี่ย เห็นบ่
เห็นพันธุ์สีแดงแล้ว
เออ นี่ ยายแก้วปลูกใหม่ซุม นี่ นี่ เห็นบ่ กำลังงาม อย่าออกมา มันฮากออกนอกแล้ว อย่าดึงขึ้นนะเด้
ฮากออกนอกแล้ว
มันสิเหี่ยว
ลงดินแล้ว
แม่น นี่ นี่ ซุมนี่ก็ปลูกใหม่ กำลังสิใหญ่เนาะ ยายแก้วสิปลูกไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง เพราะว่ายายแก้วเป็น
เอาอย่างนี้
ดาวเรือง ยายแก้วเอามาหว่านไว้ ว่าสิเอาไปปลูก เขาแบบบ่ทันได้ไปเฮ็ดเนาะ ยังบ่มีโอกาสสิเอาดอกไม้ไปอันคาเฟ่พี่น้อง <laughs> อย่ายก อย่ายก ฮากมันออก
สวยมาก นะ สวยมาก กระถางละ 20 บาทพี่น้องมาเด้อ
<laughs>
20 บาทเจ้าขายเลยล่ะ
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้พี่น้อง แต่กระถางมันก็แพงเนาะ แต่กระถางมันก็แพงแล้ว มันสิมาให้ขาย 20 บาท เป็นในมันก็พอแฮงแล้วเนาะ น่ะ ยายแก้วมัก เป็นคนมักดอกไม้นี่ นี่ก็พอปลูกอีกแล้วนี่ ยายแก้วสิได้ปลูก
โอ้ ฝนตกหญ้าเขียวแล้ว
ยายแก้วเป็นคนชอบดอกไม้ก็เลยปลูกย้ายเต็มหน้าบ้านเนาะ เอาขอไปนั่งเฮียงดอกไม้ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ผู้ใดเฮ็ดหยังบ่เป็นก็คอมเมนต์มาเด้อ ยายแก้วสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ อยากปลูกดอกไม้เป็น ปลูกจั่งใดจะงามก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวยายแก้วสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ ขอบคุณค่ะ